ทุกวัน
ยูทูบเบอร์นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
อยากจะไปคุยกับคนโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นอยู่ตลอด
ค่ะ
นี่นะครับขอบคุณ
นะคะ
ก็
เดี๋ยวเจอ
ครับ
ไหว้องค์ปู่เก้าหวีแล้วก็ที่เหลือก็แจกหมดเลย
ฝั่งโน้นเดี๋ยวจะมีฝั่งนี้ เดี๋ยวโทรหาคนนั้นคุยกับคนนี้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปออกรายการกับคนนี้คนนั้น
ที่เหลือนี้ก็จะเอาไปให้ตาซานแล้วก็จะเอาไปให้ลุงป้าด้วยนะคะ
ฝ่ายตรงข้าม ลุงล้วนๆในขณะที่คุณกินข้าวหม้อเดียวกันนะคะกับลุงนะคะกับพี่น้องยูทูบเบอร์ที่อยู่ฝั่งนี้อ้าวเอาว่าฝั่งเลยนะคะ
แต่ลุงป้าปิดประตูอยู่นะคะเดี๋ยวค่อยเอาไปให้นะคะ
คุณก็อยู่ตรงนี้กินตรงนี้ เข้าห้องน้ำที่นี่คุณก็ ทำอะไรล่ะทำอะไรที่คุณไลฟ์สดออกมารั่วหมดนะคะรั่วหมดความไม่ดีของคุณนะคะรั่วออกมาหมดเลย
นี่นะคะ เหลือเยอะมากเลยนะคะ
นี่นะคะเขาเรียกคนทุบหม้อข้าวตัวเองนะคะทำเพื่อที่ ที่จะเป็นเป็นอะไรให้มันได้ดั่งใจตัวเองพอไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะคะก็ผิดหวังคาดหวังแล้วก็ทำความเร็วขึ้นมา
ขอปิดเสียงนะคะ กินข้าวกับหยังเนาะ
นี่ไงไม่ใช่บอก
คะ
คนละคนเหรอ
อันนั้นไม่ใช่อันนี้อันนี้ของคุณยุพาพรคำวิสุทธิ์
กินได้เลยบอก
ยังค่ะลุงจะเอาอันสุกไหมล่ะ
ไม่ต้องมีอยู่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปเรียกฝั่งนี้มาเอานะคะ ไปเอากล้วยเด้อค่ะอยู่ที่ร้าน มี เอฟ ซี ใจดีเหมาแล้วค่ะคุณยุพาพรคำวิสุทธิ์เหมาแล้วไปหยิบได้เลยนะคะที่ร้านเด้อ นี่นะคะป้าหวังก็นั่งเย็บผ้าอยู่นะ ค่ะแต่ยังไม่สุกนะคะ ค่ะนี่ป้าหวังก็จะเอามาไว้ใส่บาตรนะคะก็ทำบุญต่อไปนะคะ ลุงเต่าทองอยู่ไหนเนาะ อยู่ในถ้ำบ่ คุณคุณเต่าทองเอากล้วยมาให้ค่ะ เพราะว่ามี เอฟ ซี เหมาแล้วนะคะ
อ๋อโอเคขอบคุณนะครับ
คุณยุพาพรค่ะคุณยุพาพรคำ
สวัสดีครับ ขอให้โชคดีนะ
ค่ะคำวิสุทธ์นะคะเหมา ไปเอากล้วยเด้อนายโพธิ
ครับผม
กล้วยอยู่ที่ร้านไปเอาเด้อ
อ๋อได้ได้ได้
ค่ะคุณยุพา
ไปเฮียนอยู่บ่มื้อนี้
ไม่ได้ไปค่ะตั้งใจมาผูกแขนลุงป้า ค่ะ อยู่ไหมเนาะฮัลโหลพี่เฟื่องอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่เลยนะคะอ๋ออยู่ที่ร้าน ป้าซอนั่นเอง
จากจากเมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
แฟนพี่แดง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปรับกล้วยที่ร้าน
ฮะ
กล้วยมีเอฟซี
กล้วย
กล้วย
เหมาแล้ว
เมาอีกแล้วเหรอ
เหรอ
เหมาหมดร้าน
มาแล้วเหรอมาให้ยายชอบบ้างนะไปไปจะปา
แม่
อืม
ไปเอาเลยค่ะ
บ้างมา
ไปหยิบเลย
นี่ก็จะให้เอามาให้อีกแล้วเนี่ยรู้จักไปเอาง่าย
เครือหนึ่งเลยเหรอ
ไม่ค่ะ เหมาหมดร้าน เป็นหวีแล้วค่ะ
ไม่
ตัดเป็นหวีแล้ว
อ๋อนึกว่าเครือหนึ่ง
พี่พี่อันแม่ดามีกล้วยน้ำว้าไหม
ก็กล้วยน้ำว้าทั้งหมดเลยค่ะ
มาแม่ดาไว้ให้หนูด้วยดิ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวเดินไป
เดี๋ยวหนูจะไป
ป้าชอเดินไปเอาเด้อ
จ้า
จ้าจะขอบคุณ
อ๋อ
เดี๋ยวขอกิน
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวก่อนแป๊บนึง
เอฟซีชื่ออะไรคะแม่ดา
เอฟซี ชื่อยุพาพรคำวิสุทธ์ค่ะ
อ๋อจุปาพรมาอีกแล้วเหรอ
อ่าไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ไลฟ์สดไม่ได้ถือมาค่ะ ตอนแรกถือกล้วยมา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
น้องมันร้านนี่เราได้ร้านขายไปนี่
เอาเหมาแต่กล้วยค่ะ
โอ้มันโอ้มาจะกล้วยผมว่ามามันร้านผมว่า
เราบอกว่าหมดร้าน
เดี๋ยวไปเอากล้วย
เอา ก็หมดทั้งไม่ไม่ได้รวมร้านคะ
แม่แม่ดา แม่ดางานงานอันนั้นที่จะถึงน่ะมันวันที่เท่าไหร่คะแม่ดา
งานอะไรคะ
ที่ว่างานบุญอะไรอีกอ่ะที่เหมือนที่เราไปเมื่อวันนี้น่ะ
อ๋อ ศาสตร์นั่นแหละเขาก็มี
ใช่ไหม
อ๋อ
ศาสตร์ใหญ่ศาสตร์เล็กเหมือนกัน
พี่เฟื่อง แต่ถ้าที่กรุงเทพเขาเขาเรียกว่าบุญเทกะค่ะ
จ้า อ๋อเทกระจาด
บุญพระเวทค่ะ
เทกระจาดค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
บุญเทกระจาด
มันเทกระจาด
แต่เขาจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แต่ของ
แต่ที่
เดี๋ยว
เราจะ
ใต้ที่ใต้เขาเรียกชิงเปรต
ที่บ้านหนูก็เหมือน
ชิงชิงเป็ดเหรอคะ
ชิงเปรต
ชิงเป็ดนั้น
โอ้
มา
งานเดือน
โห
หมดเลย
สิบ
อ่า
เป็ดก็มากิน
งานงานเดือนสิบถ้า
ชิงเปรต
อืม
เหมือนเหมือนงานบ้านหนูศาสตร์
เออ
มา
ใหญ่
ชิงเปรต
หมดเลยผีอะไรก็ที่ว่าไม่
ใช่ศาสตร์ใหญ่
มันไม่ใช่ผีละคนนี่แหละคน
ไม่มีญาติก็มา ไม่ได้พูดถึงว่าผีที่ไม่มีญาติก็มา
นั่นแหละ
เออชิงเปรต
เขาเรียกว่าบ้านเราเรียกว่าห่อข้าวประดับดินเนาะ
ก็เหมือน อ่ามันก็
ห่อข้าวสากห่อ
อ๋อใช่ประเพณี
แจกกันไปอะไร
ข้าวประดับดิน
เหมือนเหมือนกันเนาะ
อย่างเงี้ยเออ
ค่ะ เดี๋ยวพี่เฟื่องไปอีกเด้อ
โอ้ย อะไรมาแซงตอนนี้จ้าจ้า
โอ
เออ
เพราะว่าคนแน่นมากเลยเวลาทำบุญน่ะ
้ แซงรถตั้มไปเลย
ใช่น้อง
อุ้ยคนแน่นนะ
หนูจะไปอีกหนูชอบจังเลยอ่ะ
แต่เขาให้เอาข้าว
ค่ะ
เออ
เหนียวของแห้งนะอันนี้น่ะ
เพราะว่าอยู่นี่เราเพิ่งไปไงเพราะว่าเราไม่ได้ไปบ้านเนาะไม่ดาเนาะ
เออ เขาเอาห้าร้อยน่ะห้า
ค่ะ
อืม
ห้าร้อยไปมัดติดข้างบนแล้วก็ทาเสาน้ำมันไว้ให้ปีนขึ้นไปเอาอะ
ให้ปีนเหรอคะ
เออ
พี่แดงนี่ก็ไปมั่วเลยนะ
เอาก็อย่างนั้นจริงๆนะ
น้องแอน กล้วยจ้า
โอ้ยเอามายังกินไม่หมดเลย
เหรอคะ
นี่สองหวีนี่ของป้าดาเพิ่งสุก
อ๋อ อันนี้ก็กล้วยดิบค่ะ เพราะว่ามีเอฟซีเหมา
โอ้ขอบคุณป้าดา
จ้า
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณป้าดา
ค่ะ
ประเทศไทยนี่นะจ้า
ไม่
ค่ะค่ะ
ขอให้
ไม่ได้เคยเคยเดินไปดูเลย
ใช่ค่ะ
เฮงๆรวยๆนะคะเอา
แล้วคุณเห็นคนป่วยคุณสาปแช่งรับไม่ได้นะคะ
มาบริจาคที่นี่ก็ขอให้กลับคืนหาคุณ
คนป่วยไม่รู้กี่คนนะคะที่คุณสาปแช่งไปทั้งที่
ร้อยเท่าพันเท่าสาธุ
หลงปากพูดและ
ค่ะป้าหวังเอาไปสองหวีเลย
ในจิตใจของคุณนะคะสักวัน
เพราะว่าป้าหวังจะใส่บาตรด้วย
ใช่จะไว้ใส่บาตรเออ
จะป่วย คุณจะป่วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราใส่
คุณจะป่วยแล้วคุณก็จะตายนะจะบอกให้
เราตื่นมาต้องใส่ทุกเช้า
ความตายเป็นสิ่งที่
เออเราก็หา
ค่ะ
แน่นอนที่สุด
ผลไม้มาใส่จ้า
การเจ็บป่วยก็เป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดนะคะ
ค่ะ โอ้ยมีถุงอยู่ค่ะมีถุงอยู่
จ้าบ่บ่บ่เป็นหยังนะถือเอาเลย
คุณจะเจ็บป่วยคุณจะตายนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำทุกวันนี้มัน
นี่ที่เอาออกอันนี้มันเน่าแล้ว
แม่น
จะไม่เกื้อหนุนหนุนชีวิตคุณให้คุณเจริญ
อ่า เอาออกเลย มันมันเป็นแผลมันก็เลยเน่า
เจริญนะคะคุณจะอยู่ในสภาพ
นี่ไงนี่ตัวนี้ก็สูงสวยเหลืองๆนะคะป้า
ในสภาพที่ไม่สวยงามนะคะ ในสภาพที่ไม่ดีในสิ่ง
นี่ค่ะใส่
บ่
แวดล้อมที่
ถุงเลย
เออเห็นมันเป็นเหลืองๆก็
ไม่ดี นะคะมันจะ
จ้า
มู
ทำให้
เอาเหลืองๆ
สะดอก
คุณหมดสิริมงคล
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สุก
แม่นั่นแหละใส่ถุงไว้มันสิสุกเกาะมันสิสุกเร็วมันแก่
นะคะหมดสง่าราศี ทุกวันนี้คุณมีความสง่าราศีอะไรจะมาขึ้นไลฟ์สด
ค่ะ หยิบเลยค่ะถุง
ก็ไม่ไม่ไม่เคยหวีผมมาก่อนเลยนะคะเวลาจะขึ้นไลฟ์สดนะคะเวลาจะขึ้นไลฟ์สดปุ๊บตั้งกล้องไว้แล้วก็โอ้
จ้า
อืม
ยเฮ็ดแต่ผมอยู่อย่างนี้แหละทำแต่
กินได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ยังค่ะยัง
ผมอยู่อย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ยัง
โอ้ ยทรงผมนี่
ให้มันสุกซะก่อน
มันเป็นเอกลักษณ์นะคะมันเป็นสไตล์นะคะ
ถ้าจะกินก็เอาไปปิ้งก่อน
ถ้าจะกินได้เลยก็เอาสุกนี้ก็ได้ค่ะ
ก่อนไลฟ์สดตลอดนะคะ นี่นะคะ
เอาไหมจะเอาสุกหรือจะเอาดิบ
สารพัดผมสารพัด
เดี๋ยว
มัน
ทรง
มันก็สุก
สุกเร็ว
เอาผม
แล้ว
อยู่หรอกร้อนๆอย่างนี้ยิ่งสุกเร็วมันมันเต็มที่
มานะคะแล้วก็จะสยายบ้างเปิดพัดลมใส่บ้างนะคะ
เอาถุงเขานะมิ
เปิดขึ้นมาเอาทำทรงนั้นทำทรงนี้แล้วก็แล้วก็โอ้ยนะคะอย่างนี้พอมีคนชมว่าสวยนะคุณก็ละลิลาลีนะคะ
จ้า จ้านั่นก็เหลืองพรุ่งนี้ก็ ต้มกำลังดีเลย
โอ้ยก็ให้จิตใจมันสวยเหมือนคนหน่อยเถอะหน้าตาก็ดีอยู่นะคะผิวพรรณก็งามอยู่ ก็ทำตัวให้ทำนิสัยให้มันสวยบ้างก็จะตัดอยู่อย่างนี้นะคะทรงผมก็จะตัดอยู่อย่างนี้
น้องนัท พี่นัทพี่นัทมาเอากล้วยจ้า กล้วยค่ะ
สยงสยายพัดลมพัดลมอะไรก็ว่าไปนะคะ
มีเอฟซีเหมาแล้วค่ะมาเอาเลยค่ะ
นะคะตัวคุณเองน่ะ ตัวคุณเองน่ะ ตกต่ำขนาดไหนนะคะนะแล้วก็มามองคนอื่นไม่ให้
แค่นี้บอก
เอา
ตกต่ำเหมือนตัวเองแล้วก็มาพูดให้
ทีก็ได้
อืมเอานั่นแหละ
คนอื่นตกต่ำเหมือนตัวเอง
มันจะได้กิน
นะคะกิริยากิริยามารยาทของคุณน่ะเขาเรียก
ไม่ถ้าจะกินวันนี้ก็เอาสุกนี่เลยก็ได้นี่ จ้า
เขาเรียกมนุษย์ป้ามันไม่ผิดนะคะเขาเรียกคนพาลมันไม่ผิดเขาเรียกคน
เขาชอบไอ้ดิบ
ค่ะ
เลวมันไม่ผิดนะคะ
เขาเหมาหมดแล้วเหรอ
ค่ะอุ้ย
สิ่งที่คุณทำ
เขากำหนดชื่อ
แบตเตอรี่ค่อย
มันจะนำ
ไหมเนี่ยแม่
หมดเลย
ความเดือดร้อนไปสู่สังคมอื่น
แม่จะกำหนดนะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะคุณยุพาพรนะคะ
คุณไปอยู่สังคมอื่นคุณจะนำเดือดร้อน
พอพอ
ความเดือดร้อนไปสู่สังคมอื่นนะคะ
คุณยุพาพรคำวิสุทธ์นะคะ
เอาหวีเดียวก็พอ
แล้วสังคมอื่นก็จะเดือดร้อนตัวคุณก็จะเดือดร้อนตามคุณจะไม่มีที่อยู่เลยนะคะ
จ้านั่งไงถุงค่ะใส่ถุงเลยค่ะ ห้อยไว้
ต่อไปนี้
อุ้ยหมดแล้วนะคะ
นะคะต่อไปคุณจะไม่มีที่อยู่เลยนะคะ โอ้ยข่อยกับมีเวลาอ่านคอมเมนต์เลยนะคอมเมนต์มันเขามาเด้ เห็นเห็นคลิปน้องเมงกะบี้อยู่เมื่อคืน
ขอบคุณนะคะ คุณ
ปี๊ดเหมือนกันนะคะ
ยุพาพร
เห็น
ค่ะ
ไหม
เห็นไลฟ์สดของคุณที่ว่าก็ปี๊ดเหมือน
ก้อยหนึ่งหวีก้อยหนึ่งหวี
ค่ะ
กันนะคะปี๊ดปี๊ดเรื่องนี้แหละ เรื่องสาปแช่งคน
ถ้าจะได้ก็เอาด้วยมิ
จะเอาไปไว้กินบ่อันนี้นะมันสุกแล้ว
คนป่วยนะคะ ขอขอ
บ่แม่น
นี่นะจ๊ะ
เถอะนะคะ ถ้าคุณอยากเจริญนะคะ
คอยคันสิกินก็กินคอยจะไปหาตาซานอีกสองหวี
คุณกลับ ความคิดได้แต่ว่าสันดานของคุณมันคงกลับไม่ได้แล้วเนาะ
อืมเอาไม้ซะอันสุกเอาไว้กินซะ
อืมอืมเอาไว้กินก็เอาไว้กินเขาสิเอาดิบ
นางพูดมาจะสอง
ว่า
ให้เล่าก็ได้
ชั่วโมงแล้ว
เขาก็สิมาเขาก็สิได้ยิ้มกินนี่
ลงไม่ลงให้
จ้า
มากินเลยเด้อ
ครบสองชั่วโมงก่อน
จัดไปจัดไป
จ้า
เอ้าวีออสมีอะไรถามไหมมีอะไรเคลียร์ใจเขา
จัดไป ผมฝากนะครับพี่
วันนั้นเออ
ถ้าได้แบ
ผมฝากพี่หน่อยนะ
วันเดี๋ยว
ตอยู่บ่
วันนั้นน่ะเขา
คุณยุพาพรเหมาค่ะยุพาพรคำวิสุทธ์ค่ะใส่ถุงเลยค่ะ
ไม่มีหรอกฝากพี่นะ ก็ ก็เรื่องหนึ่งอ่ะ
เออ
ที่ว่าอะไรล่ะอ๋อพี่พูดไปผมพอแล้ว
ก็
พอแล้วไม่อยากพูด
ก็เขาก็เขาไปไปประจานบีเขาไปประจานวีออสว่าวีออสหนีเขาไม่ชอบเขา
ผมก็ นะ อ๋อครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ละอายอะไรเรื่องไลน์เรื่องอะไรตอนเจ้าออกจากบ้านครั้งแรกอะ
เดี๋ยวก็คงหมดแล้วนะคะนี่
เรื่องเรื่องนั้นนะผมก็
ก็หมดร้านเลยนะคะนี่
วีออสบอกไปเลยว่าทำไมวีออสไม่รับสายเขา
โอ้ยเพื่อช่วยยันหนิงสวัสดี
วีออส
จ้า
ค่ะ
เป็นคน
มาเอาเลยพี่เฟื่อง
อ้าวยันหนิงเมื่อ
ตอนนั้นเขาโทร
มาเอาเลย
เช้าอีกชุดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
มาหาวีออสใช่ไหม
ครับ
เออ
วีออสไม่ได้รับสาย
กลับ
อ้าว
เขา
ไปเปลี่ยนชุด
ครับ
ใส่ถุง
จะไลน์
เหรอ
เลยค่ะ
มาเนาะ
ไลน์
แล้ววีวีออสก็ไม่เขาเป็นคนไลน์ก่อน
พี่เฟื่องนี่นะคะอันนี้เรามาร้านแม่ดาแล้วนะคะ
เขาไลน์หาผมก่อน
ไลน์ก่อนแล้ววีออสไม่ได้รับสาย
นี่นะคะแม่ดากกอกนะคะค่ะ
ไม่รับสาย
แล้วเขาก็ไปพูด
สวัสดีค่ะ
ให้มาเอา
ว่า
แล้วหนิงมาแล้วเนาะ
กล้วยเราก็
วีออส
จ้า
หันแล้ว
จะมาเอานะคะ
ถ้าไม่มาก็ไม่นั่ง
ไลน์หาเขา
ไลน์หา
ก็ขึ้นโกดัง
ไลน์หา เขาแต่ผมไม่ผมไม่ได้รับสายตอนนั้นไลน์ตอนนั้นผมไปกับไปต่างจังหวัด
ลบลบ ลบลบ
ใส่ถุงเลยพี่เฟื่อง
เขาโทรมาผมก็
ก็นึกว่ามีอะไรก็เลยโทรกลับ
อ๋อให้ป้าซอด้วยนะแม่ดา
ค่ะเอาเลย
เขาโทรมาโทรทางไลน์มาผมก็เอ่อ
นี่
แล้วแค่นี้ใช่ไหม
เห็นอยู่ในไลน์ผมไม่ได้รับสายพอดีผม
จ้าเหลือแค่นี้แหละค่ะ
จังหวะผมไลฟ์สดอยู่พูด
หมอหนุ่มเดี๋ยวคุณนกจะ
ส่วน
คุยกับเพื่อน
โอนเงินเข้า
สอง
ที่
อีกนะ
หวีนั่นจะเอาไปให้ตาซานกับ
อยู่อะไรกันอยู่
ให้รามสามคน
ไม่ได้โทรโทรไป
ลุงพลป้าแตน
ๆนั่นเลย
ห หาพี่เขาหรอก
มีใครจะเอาอีกไหม
อ่าพอดี
เหลือแค่นั้นแหละ
อันนี้อะของใคร
พอดีผมไม่รู้เห็นว่าพี่เขาเ
ไม่มีไม่มี
เหรอเอา
ขา
ค่ะ
ไปไว้ตรงนั้นแห
เขาก็บอกว่า
อันที่เล็กๆนี่ก็เอาไปเลยพี่เฟื่องนี่เล็กๆก็เอาไปเลย
ละมา เอามาหนู เอามาเลยไปใส่ในตะกร้าหนูไว้คนไปกิน
จ้า
เขาอยาก
อ่า
ไป
อ่า
คือคือ
วาง
ขอบคุณคุณ
ให้ผมไปช่วยแหละลักษณะ
อืม
คุณยุภาพรหน่อยค่ะขอบคุณ
ให้ผมไปช่วยเขาแหละ
นี่นะคะ
นะคะ
จะเอาไปให้ค่ะกิน
ผมขอนั่นแหละลักษณะนั้นผมไม่ได้อยู่ที่นั่นพอดีผมว่าอยู่ต่างจังหวัด
ขอบคุณมากค่ะคุณยุภาพรขอให้คุณยุภาพรมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
แต่ว่าพิมพ์ผมพิมพ์คอมเมนต์ในไลน์มา ผมก็
ค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะที่ได้
ฝากพี่นิดนึงว่า
ได้ให้กล้วยนะคะ ได้ซื้อกล้วยนะคะทำอะไรก็ขอให้คุณยุภาพร
ว่าพี่ก็ อายุมากแล้วเนาะ
ได้ของมีแต่กล้วยกล้วยนะคะเนาะทำอะไรก็
ผมก็เข้าใจน้ำใจ พี่เขา
ค่ะ
มีโรคประจำตัวด้วยเนาะ
ขอให้กล้วยกล้วยนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ตัว
ค่ะ
ขอบคุณ
ด้วย
เออไปสาบแช่งคน
ค่ะสำหรับ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวป้าโซ
อื่นได้ยังไง
คลิปนี้ก็
มาเอา
ตัวเองก็มีโรคประจำตัวอยู่กินยาสารพัดนะคะกินยาเป็นกำๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยุภาพรมากเลยนะคะแจกหมดแล้วนะคะที่เหลือนี้ก็จะเอาไป
แล้วไม่อยากให้พี่อ่ะผมเลยไม่ไม่อยากให้
ห้าเม็ด
ให้
พี่ไปพูดในไลฟ์สด
ตาซานนะคะ อันนี้จะแยกไว้ให้ตาซานนะคะตาซานแล้วก็ให้ลุงป้านะคะ
ว่า ว่าผมโทรกลับไปหาพี่ ไลน์หาพี่แต่ผมอยาก
นี่
อยากเตือนพี่ฝากพี่
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ
ว่าพอได้แล้วอย่าพูด